สวัสดีครับพบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับนี่ รายการเก่าแก่ original <laughs> มา วันนี้ไร้สาระกับครูแว่นนะครับก็เป็น performance clip อยากจะมาเล่าอะไรให้ฟังก็เล่าไปเรื่อยๆนะฮะไปพบประสบพบเจออะไรมาก็เล่าไป ตอนนี้เพื่อนใน YouTube หายไปสองคน <laughs> เมื่อวานยัง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ครับวันนี้เหลือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม ฮะหายไปสองหน่วย หาหาคนมาเติมเลยนะครับเหมือนเดิมนะ เป้าถัดไป หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วเราจะเดินทางสู่ สองพัน คนครับผมอ่า เพื่อนใน Line Official ถ้าอยากเข้าไปรับสื่อโฆษณาในนั้นนะครับสมัครเข้ามาได้เลยตอนนี้มีคนประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนละอยากได้สัก สองร้อย สามร้อย คนนะให้ได้มีกิจกรรมอะไรเล่นกันสนุกสนุกหน่อยนะครับมันจะเป็นสื่อโฆษณานะบางคนไม่ชอบก็ไปกดตรงกระดิ่งกดทิ้งไปนะครับแต่ว่ามันจะมีรูปส่งมาเรื่อยๆรันเข้ามาสนใจตัวไหนอัปเดตตัวไหนก็เข้าไปดูในนั้นนะครับบางทีอัปเดตช้าอัปเดตเร็วบ้างบางวันลงเยอะบางวันลงน้อยอย่าว่ากันพี่ แล้วแต่วันแล้วแต่งานมา วันนี้นะครับ ไร้สาระกับครูแว่นก็จะพามารู้จักกับมีด DPX ก็แล้วกันนะครับ มีด DPX นี่มีดกะโหลกหรรษานะครับอืม เป็นมีดอืม เป็นมีดดีไซเนอร์นะครับบริษัท DPX เนี่ยมันเป็นมันเป็นทีมงานที่เขามีประสบการณ์เกี่ยวกับพวก เอ่อทำพวกอะไรอะ adventure อะพวกเดินทางท่องเที่ยวทาง military ไม่รู้เขาเอาประสบการณ์ของเขามาในการมาดีไซน์มีดออกแบบมีดให้แม่งสุดติ่งกระดิ่งแมวเมี้ยว กันไปเลยทีเดียวนะครับ ประสบการณ์สามสิบปีของพวกพวกที่เขาไปออกแคมป์ออกอะไรเนี่ยเขารู้ข้อดีข้อเสียข้อจำกัดนะฮะแล้วก็ดีไซน์สินค้าเพื่อจะบอกว่าเฮ้ย เมื่อถึงเวลาจะต้องใช้งานในงานกู้ภัยงาน Survival มันไม่มีช่องว่างสำหรับความผิดพลาดเว้ย เราจะต้องสร้างสินค้า ประดิษฐ์อะไรนะ ประดิษฐ์ประติมากรรมสินค้าที่มันสุดยอดให้สู่มือชาวมนุษย์โลกของเราได้ลองใช้กันดูนะครับ เลยผลิตสินค้าขึ้นมาในนามของ DPX เข้าไปดูเว็บไซต์เขาน่าจะน่าสนใจมากมายนะครับเว็บไซต์ก็ DPX Gear สินค้าที่ร้านเรามีขายไหมมีฮะมาเป็นช่วงๆครับอย่างที่บอกปีนี้ก็จะลงแบรนด์เยอะๆเลยนะครับแล้วก็เอามาถ่ายก่อนแต่ก่อนน่ะมันมีแหละแต่ว่าผมไม่ค่อยได้หยิบมาถ่ายหลังจากที่เริ่มมาทำ YouTube นะครับเริ่มมาเฮ้ยขายออนไลน์ดีกว่านะครับทำให้ต้นทุนสินค้ามันต่ำลงได้อีกนะฮะ แล้วก็ขายในเพื่อนๆในราคาที่ต่ำที่สุดเลยเพราะฉะนั้นถ้าอยากซื้อมีดพับหรืออะไรสินค้าในร้านติดต่อผมโดยตรงนะฮะผมจะขายให้ในราคาต่ำที่สุดนะครับไม่มีปัญหาผมขายได้ต่ำที่สุดเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะพี่ไม่ต้องต่อแล้วมันทำมันมันลดอะไรอีกไม่ได้แล้วนะครับสินค้าตอนนี้มันอยู่บนออนไลน์หมดแล้วนะฮะต่ำเตี้ยเลี่ยดินที่สุดเลยหรือใครจะไปที่หน้าร้านนะครับยินดีเลยนะครับ ติดต่อผมเข้ามาก่อนนะคุณจะได้ราคาที่ต่ำที่สุดเท่าที่ผมจะขายได้แล้วนะครับไม่มีปัญหาเพราะว่าออนไลน์มันไม่มีต้นทุนค่าเช่าเนี่ยมันไม่มีต้นทุนอะไรมากมายและหรือสินค้ากลุ่ม สินค้าหายากสินค้าสะสมสินค้า limited สินค้าอะไรที่ครูหาให้หน่อยผมก็จะปิดราคาให้นะครับพอใจไม่พอใจแล้วแต่ตกลงกันได้บางรุ่นบางตัวมันหายากนะพี่กว่าผมจะหามันมาได้ราคามันแพงนะผมจะแจ้งไปก่อนเลยไม่มีปัญหาครับแพงเสมอของที่คุณอยากจะได้ชิ้นนี้ชิ้นเดียวหรือพี่ หาให้หน่อยเนี่ยมีคนให้ผมหามีดบัคแล้วก็พวกมีด Spyderco รุ่นเก่าๆผมก็ถ้าผมหาได้ผมจะแจ้งไปนะครับหรือแม้กระทั่งบัคห้าสิบปี รุ่นหนึ่งบัคหนึ่งหนึ่งศูนย์น่ะรุ่นห้าสิบปีจำได้ไหมเพื่อนๆหลายคนทันเนาะ แต่ก่อนขายหน้าร้านก็เล่ม สองสามพัน สามสี่พันประมาณนั้นน่ะปัจจุบันเพิ่งขายเพิ่งเมื่อสองวันที่แล้วหมื่นสอง เขาเอานี่เขาเอากูก็หาให้แค่นั้นเองยินดีจ่ายตังค์เขาสบายใจแบบไม่ run ไม่ run ไม่ run ซีรีส์ด้วยนะ เอาเลขตามที่หาได้อะ ก็หาให้ไม่มีปัญหาครับลูกค้าโอเคผมยินดีหาให้แต่ถ้าโอ้ยมันแพงไม่เอาก็ไม่ต้องซื้อไม่มีผมก็ไม่หาถูกไหมเออผมก็ไม่ต้องหาเพราะมันหาไม่ได้แล้วหรือบางคนเฮ้ยไปเจอตรงนู้นก็ซื้อเลยไม่มีปัญหาอีกก็ได้หมดหรืออยากได้ Spyderco ทั้งซีรีส์เลยหรือจะเป็น Spyderco ด้าม blue หมดเลยห้าเล่มผมหาได้ผมก็เคาะราคาไปให้ เอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ามันเป็นกลุ่มสินค้าต้องหานะครับพอต้องหาเนี่ยต้นทุนมันมาละแล้วก็ราคาอยากซื้อเนี่ยไอ้คนขายเขาต้องอยากขายด้วยนะพอมัน demand supply มาเจอกันก็เกิดการซื้อขายขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา เพราะบางทีของสะสม ไม่ใช่ของตลาดหรือแม้กระทั่งของตลาดที่หายากมันมีราคาเสมอและราคาไม่นิ่งนะครับไม่แปลก ธรรมดามาก ทีนี้เรื่องต่อมาก็คือ มีลูกค้ามาดูที่ร้านนะครับ ก็อย่างอย่างที่ว่าแหละมีดเล่มมา สองพัน สามพัน คนที่เขาไม่เคยเล่นในวงการอ่ะเขาก็ไม่รู้ว่าอะไรวะ ทำไมราคามันสูงจัง ไอ้เหี้ยนี่นี่สูงเข้าไปใหญ่เลยนะ <laughs> ทำเป็นเล่นนะเออนี่สูงสูงขึ้นไปใหญ่เลยนะ ไม่มีปัญหาด้วยตัวคุณสมบัติของของสินค้าคือถ้าเราไม่ได้อยู่ในวงการบางทีอ๋อมันเป็นแบบนี้ครับ มันก็เป็นมีดพับธรรมดาแหละนายเคยเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาไหมนายรู้จักมีดมีดบัคหรือเปล่าบอกผมไม่เคยเล่นเลยพี่ผมเห็นข้างถนนแม่งเล่มละร้อยกว่าบาทเองอะมันเหมือนกันไหมพี่อ๋อมันไม่เหมือนกันครับมันเหมือน มันเหมือนรถรถยุโรปรถญี่ปุ่นรถจีนรถอินเดียครับรถยนต์น่ะอารมณ์ประมาณนั้นแล้วผมก็จะเหมือนเดิมถามว่านายเล่นกีฬาอะไรเหรอเล่นกิจกรรมอะไรไหมอ๋อผมขับมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารนะพี่เออแล้วทำอะไรอีกไหมเตะบอลหลังเลิกเรียนหลังเตะบอลน่ะ แบบเด็กเรียนเรียนจบมาจบม หก แล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เขาเขาไม่ได้เรียนต่อมหาลัยคุยไปเรื่อยนะเราอยากรู้ไงเราจะได้สกัดให้มันออกอ๋อ คือถ้าคนที่เขาอาจจะไม่เคยยุ่งกับแบรนด์เนมเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยนายสนใจรองเท้าแวนไหมอะไรอย่างเงี้ยผมจะยกตัวอย่างให้ไปทางนั้น เพื่อจะได้รู้ว่านายเคยเห็นกระเป๋ารีบอกไหมเออกับกระเป๋ามาจากประเทศจีนกระเป๋าเหมือนกันเลยนะแต่ราคาไม่เท่ากันนะรองเท้าโอนิซึกะรู้จักไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอ๋ออ๋อเข้าใจแล้วพี่มีดก็เป็นอย่างนั้นแหละมองมีดให้มันเหมือนรองเท้าเหมือนกันเลยไม่แตกต่างมันไม่ได้แพงหรอกมันเป็นที่ว่านายไม่รู้ว่ามันคืออะไร นายเคยเห็นเพชรไหมอ่ะนายเล่นแหวนเพชรไหม แพงไหมเล็กวงนิดเดียวเองอ่ะแพงนะ ถูกไหมแต่ถ้านายชอบมันไม่แพงโอ้โห วงละแสนเองเอาสองวงธรรมดามากไม่แพงเพราะเขารู้ว่าเขาซื้ออะไรอยู่แต่ถ้าไม่รู้สิไอ้เหี้ยแหวนอะไรวะน่าวงเป็นแสนเลยเนาะมันมีเม็ดเม็ดอยู่ข้างบนน่ะ นั่นแหละ บางอันแหวนเล็กกว่านั้นอีกนะเป็นล้านเลยนะมึง แล้วแต่นะครับอ่ะ DPX สักทีไหมครู <laughs> มา นี่ครับ เอ่อคืองี้ มันมีมีดอยู่หลายประเภทนะครับมีดอยู่หลายประเภทแล้วก็เราสามารถผลิตสินค้าได้ได้หลายวิธีนะครับที่หยิบมาวันนี้ไร้สาระกับครูแว่นเนี่ยก็คืออยากจะมาเล่าฟังว่า อันเนี้ยดีไซน์ที่อเมริกานะ ส่งไปทำที่อิตาลีโดยใช้โรงงานของ Lion Steel นะครับ Lion Steel เป็นโรงงานผลิตมีดนะเขามีมีดของเขาด้วย นะ เนี่ย by Lion Steel ดีไซเนอร์อยู่อเมริกา ส่งแบบส่งอะไรไปคุยกับโรงงาน Lion Steel เพื่อสั่งผลิตสินค้าในฝันของเขากลับมาแล้วส่งกลับมาที่อเมริกาแล้วส่งไปขายทั่วโลก ภายใต้แบรนด์ DPX แต่ใช้โรงงานของ Lion Steel ที่อยู่อิตาลีในการผลิต การผลิตมีหลายแบบนะครับโรงงานสินค้าบางแบรนด์เขามีโรงงานของเขาเองเช่นเนี่ย Spyderco Spyderco ก็มันจะมีบางรุ่นที่เขาไปใช้โรงงาน Lion Steel ก็มีนะครับนั่นรุ่น Lion Spy หน้าตาก็จะคล้ายๆกันแบบนี้มันจะเป็นแบบมีเอกลักษณ์ของเขานะครับ ผมว่ามันเป็นมีดที่ถึกมากครับผมชอบมันมากเลยแต่ก่อนผมมีเล่มสีเขียวอ่ะเออ แล้วก็เหมือนเดิมฮะพกไปพกมา ให้เพื่อนระยำก็ขอซื้อไป <laughs> มึงพกอะไรเอาดูดิ เท่าไหร่นะเรียบร้อยโดนอีกแล้ว นี่ครับ ดีไซน์ปึ๊กปักมากเลยนะฮะ มีดหนามากนะครับถ้ามีดหนาๆอึดๆถึกๆอย่างนี้เราจะนึกถึง Cold Steel ครับแต่ Cold Steel ราคาจะถูกกว่านี้หน่อย ไอ้เหี้ยนี่ไม่แพงได้ไงอ่ะ ใบมีด Niolox นะฮะ เหล็ก Niolox เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาว่ากันว่าไอ้ Niolox เนี่ยมันคืออะไรนะครับเป็นพวกกลุ่มแบบ premium steel ไปแล้วอ่ะ นี่ก็จะเป็นระบบแบบ frame lock อันนี้เป็นรุ่นแบบ all black เลยนะครับมีล็อกใบด้วยมีตัวล็อกใบ ตัวนี้หมุนๆตรงเนี้ย ล็อกกันล็อกกันพับอ่ะ <coughs> คือ เหมือนทำหน้าที่ให้แม่งเป็นมีดใบตายไปเลยอ่ะแล้วก็มีหมุนปลดล็อก มันก็จะไม่มีตัวอะไรมาขัดตัวนี้ ระบบ frame lock ขอบอกเลยนะถ้าตัวล็อกยิ่งหนา ยิ่งแข็งแรงนะครับไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็ตรงตูดเนี่ยเป็น คาบ่ายเอาไว้ทุบกระจกงานกู้ภัยก็ได้ปูกเข้าไปและที่สำคัญกู้ภัยตัวเองด้วยตัวนี้เปิดขวดได้ ตัวนี้ดัดดัดสายลวดดัดอะไรได้นะครับ ออกแบบมาเป็นมีดสำหรับ ลุยๆเลยอะเล่มเดียวผมว่าจบเลยนะหรือเล่มนี้มันจะเป็นมีดเล่มสุดท้ายของเพื่อนก็ได้นะครับ นี่กลับมาต่อนะฮะรุ่น Triple Black นะครับ ทำไมมันถึงแพงทำไมราคามันถึงสูง เรามองที่ราคาสูงตามตามราคาของค่ามูลค่าของมันก็แล้วกันนะฮะและสิ่งที่ได้กลับมาก็คือ ประกับ จี สิบ ด้านนี้ จี สิบ ใบมีด Niolox นะครับ เฟรมด้านนี้เป็นไทเทเนียมนะ นี่คือนี่คือสิ่งที่โรงงานมันมันคัดสรรมาให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นมันเลย ราคามันเลยแพงเสมอแล้วแม่งสกรีนอย่างเงี้ยแม่งโคตรเท่เลยแล้วก็สกรีนข้างในด้วย เพราะเป็นโรงงาน Lion Steel นี่เห็นนะเห็นนะข้างในแวบๆเนี่ย มันมีค่อนข้างมีเอกลักษณ์ที่ดีนะครับแล้วก็มีดเปิดง่ายเปิดได้ง่ายๆด้วยมือเดียวอย่างด้วยระบบ frame lock เนี่ยระบบ frame lock ถ้าแม่งไม่ดีจริงๆมันจะเปิดไม่ได้ลื่นแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นมีดแลนในพวกแปดหนึ่งศูนย์นะหรือแม้กระทั่งเอ่อแลนเก้าหนึ่งศูนย์ plus บางทีก็ มันเปิดไม่ลื่นเท่าพวกเนี้ยเออมันต้องปรับปรุงอะไรอีกเล็กๆน้อยๆนี่แหละเป็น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 เทคโนโลยีในการผลิตของพวกมีดแบรนด์ต่างๆเล่มอย่างนี้เปิดไม่ smooth เสียที่ไอทิศโดนด่าแน่ๆเล่มไม่ถูกนะเว้ยเล่มไหลตังนะก็ต้องเปิดให้ได้แบบนั้นนะครับและเรื่องความความทนความอะไรนี่คุณไม่ต้องห่วงเลยเพราะฉะนั้น ถ้าเขาผลิตสินค้าที่มันดีมาแล้วคัดสรรแบบสุดๆมาแล้วแบบ DPX มาแล้วคุณก็ต้องยอมรับมันเรื่องราคาด้วยเพราะฉะนั้นคนที่เล่นพวกนี้เขาจะไม่ดูเรื่องราคาเขาจะดูว่ามีไม่มี เออมีไหมมีเอาจบ มันหลุดเรื่องราคาไปแล้วมันหลุดเรื่องเรื่องราคาไปแล้วไม่ต้องคุยราคานั่งคุยเรื่องรุ่นเลยนะครับราคาเขาสามารถพร้อมจ่ายได้อยู่แล้วเพราะคุณอยู่ในเกม อยู่ในเอ่อ folding knife เกมแล้วอ่ะไม่มีปัญหาครับอยากได้ก็ซื้อมันเป็นมีดกลุ่มอยากได้ก็ซื้อไม่ใช่มานั่งกอดอกลังเลซื้อไม่ซื้อดีว่าโอ้แม่งต้องหลายพันนะเว้ยไอ้เหี้ยค่าไฟก็ยังไม่ได้ผ่อนเลยนะค่าอินเทอร์เน็ตค่าน้ำติดค่าเช่าเขาอีกเนี่ย นี่ไม่ใช่ลูกค้า นั่นไม่ไม่น่าจะใช่ลูกค้าของมีดพวกนี้นะครับอาจจะเป็นพวกเฮ้ยเราอยากได้มันอะเออเฮ้ยมันเออมันดูดีว่ะอะไรอย่างเงี้ย มันมีหลายรุ่นนะครับ ไอ DPX เนี่ย มันมีหลายหน้าตาด้วยนะครับแต่ก็กล่องประมาณอย่างนี้มีหลายรุ่นหลายหน้าตานะครับเมื่อกี้รุ่น Triple Black หยิบมาให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันคล้ายๆกัน มีกล่องมันมาแบบนี้นะฮะ พยายามดึงออกมาให้ดูนะฮะ วันนี้เราคุยเรื่องแบรนด์ DPX นะครับ <laughs> เราไม่ได้ไปลงไปลงรายละเอียดอะไรอ่ะเนี่ยหน้าตาเหมือนกันไหมคล้ายๆกันแหละ นะครับเนี่ยใช้ Niolox เหมือนกันแต่ใบ ใบมันก็จะเป็นใบออกสีเงินเงินนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะออกเงินเงินหน่อย ประมาณเนี้ยเขาก็ออกแบบของเขามาใช้ใช้แบบนี้เลยโมเดลนี้นะครับแล้วก็เฮ้ยออกให้มันมีหลายสีสันหน่อยให้มันดูแปลกแตกต่างหน่อยไม่งั้นมันจะมีอยู่แบบหน้าตาเดียวอะ หน้าตาเดียวแล้วก็แบบเดียวเนี่ย มันมีเหล็กหลายเบอร์ด้วยนะครับแต่ก็หน้าตาแบบเนี้ยนะสนใจก็ลองสอบถามมาดูได้นะครับปกติไม่ค่อยได้เอามาถ่ายแต่ก็อันนี้ก็อ่ะโอเคผมเริ่มมาทำ YouTube แล้วก็จัดถ่ายสักทีแล้วกันให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยสนใจก็ลองติดต่อมาดูได้นะครับงานคุณภาพแบบนี้เขาไม่คุยกันเรื่องราคา นะฮะเพราะว่าราคามันมันหนักอยู่แล้วด้วยคุณภาพของสินค้านะครับสนใจก็ลองติดต่อทักเข้ามามีไม่มียังไงผมถ่ายรูปส่งให้ดูได้สวัสดีครับ